สำหรับวงแบบนี้ก็ตามแต่ว่าก็จะพยายามแต่ว่า ยังไง เรารู้ว่าเราไม่ใช่เพลงสำหรับทุกคนอยู่แล้ว ยังไงก็ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบเพลงของเราแล้วก็ไม่มีเพลงแบบไหนที่ทุกคนจะชอบด้วยอะไรเงี้ยมันต้องมีกลุ่มที่ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็โอเคยอมรับได้แล้วก็อยู่ร่วมโลก เดียวกันได้ <laughs> ไม่มีปัญหาครับผม
อ่า ก็คือมีโปรเจกต์กับ
ยังไงนะฮะ ก็ใช่จริงๆจะเรียกแบบนั้นก็ได้หรือว่าเป็นแรปร็อกก็ได้อะไรเงี้ยครับหรือว่าเป็นวงป๊อปน่ารักน่ารักก็ได้ครับใช่ครับเรียกได้หมดเลยครับ
อันนี้มีโปรเจกต์กับวีด้วยไหมครับปีหน้า
ครับ
เพลง
เพลงเหรอครับไม่
ใช่
ยังไม่มีนะครับ
ไม่ให้เขามาช่วยเพิ่มความ
ไม่
soft ในเพลงเราหน่อยเหรอ
จริงเขาก็มาช่วยทำนะแบบหมายถึงว่าเขามาช่วยคอมเมนต์บ้างหรือมาช่วยแบบ
เออ
ช่วยไกด์เราบ้างอะไรเงี้ยครับ <laughs> ยิ่งเพลงใหม่ก็มีเสียงวีอยู่นิดนึงอะไรเงี้ยลองไปหาดูแต่ว่าไม่ได้แบบ เปิดแบบโอ้นี่คือ featuring ไม่ใช่ก็แบบเขามาช่วยเขาอยู่แบบที่ห้องอัดพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ แต่เขาก็ช่วยเราเยอะนะครับ ครับ ยังไงนะฮะ
ยัง
ครับ
พอยัง
เอาเก้าสุดท้ายฝากเอาอะไรยัง เอาไม่เอาแล้วสุดท้ายเลยฝากกับซีรีส์เรื่องนี้ทีเก้า มีช่องไลฟ์สดอยู่
เอ้ย
ครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแม่นาคสะใภ้พระโขนงนะครับทางช่อง
ได้เหรอวะ
Workpoint 23 นะครับผม ปีหน้าได้ชมได้ รับชมรับความสนุกแล้วก็ ความเข้มข้นนะครับผมเต็มๆกันแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับผม
โอเค
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
เก้าต้องเก้าต้องพี่ทีหนึ่งลูก
เฮ้ยไม่มาไปยัง